สวัสดีครับ อยู่กับเรา ร้อยหลาหน้าเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม วันนี้เราอยู่กับคู่เด็ดๆ ห้า คู่ด้วยกันนะครับ มาเริ่มที่คู่แรกครับ เมื่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า ต่อกันที่คู่ที่ สอง เมื่อเจ้าถิ่นคริสตัล พาเลซเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี คู่ที่ สาม เมื่อเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ คู่ที่ สี่ เมื่ออาร์เซนอลเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และคู่ที่ ห้า คู่สุดท้าย เมื่อ เอ เอส โรม่าเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ ซี มิลาน ห้า คู่ที่ไม่ควรพลาดประจำวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทรรศนะคู่อื่น ผมจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ที่หลังบ้านนะครับ ที่ แอท หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ มาเริ่มที่คู่แรกในเวลา สามทุ่มตรง เมื่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า มาดูทางด้านสถิตินิวคาสเซิลอันดับ แปด ของตาราง แข่ง ยี่สิบสอง นัดมี สามสิบสาม แต้ม นัดล่าสุด ฟอร์มดุถล่ม พี เอส วี ในยุโรปมา สามศูนย์ ขณะที่ทีมเยือนแอสตันวิลล่าปีนี้มาแรงจัด รั้งอันดับ สาม แข่ง ยี่สิบสอง มี สี่สิบสาม แต้ม แต่พักหลังเริ่มมีแกว่ง ชนะแค่ หนึ่ง จาก สี่ นัดหลังสุดครับ คู่นี้เจอกันต้นฤดูกาลเสมอ ศูนย์ต่อ ศูนย์ แต่จุดที่น่าสนใจคือ อาถรรพ์เซนต์เจมส์พาร์คครับ วิลล่าไม่เคยบุกมาชนะที่นี่ได้เลยตั้งแต่ปี สองพันห้า นิวคาสเซิลชนะรวดมา สี่ นัดหลังสุดที่เจอกันในบ้านตัวเองด้วย มาดู สิบเอ็ด ตัวจริงกันบ้างครับ นิวคาสเซิลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นิกโป๊ปลงเฝ้าเสา แนวรุกมีฮาวิบาร์นส์ นิกโวเทมาเด และแอนโทนีกอร์ดอน แต่อาจขาดบรูโน่กิมาไรส์ที่ต้องรอเช็คฟิตจนนาทีสุดท้าย ส่วนวิลล่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไม่มีจอห์นแม็กกิน กัปตันทีมที่เจ็บเข่านำโดยโอลลี่วัตกินส์และเจดอนซานโช เรทเปิดมาที่นิวคาสเซิลต่อ ศูนย์จุดห้า ราคาแบบนี้วัดใจเจ้าบ้านครับ แม้ตัวเจ็บเยอะ แต่สถิติคมมิด วิลล่าดูเริ่มล้า ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่วาง นิวคาสเซิลกินนิ่มในบ้านแน่นอน ไปต่อกันที่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เล็กๆ เมื่อเจ้าถิ่นคริสตัล พาเลซเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ในเวลาสามทุ่มตรงอีกคู่ครับ เชลซีอยู่อันดับ หก ของตาราง ฟอร์มเริ่มเข้าฝัก แข่ง ยี่สิบสอง นัด ผลงานนอกบ้านใช้ได้เลย ส่วนเจ้าบ้านพาเลสอันดับ สิบห้า อาการน่าเป็นห่วง หก นัดหลังในบ้านตัวเองไม่ชนะใครเลยครับ ต้องบอกเลยว่าเชลซีคือของแสลงของพาเลสครับ ยี่สิบเจ็ด นัดหลังเชลซีกวาดชัยไปถึง ยี่สิบ นัด แม้นัดล่าสุดจะเสมอ ศูนย์ต่อ ศูนย์ แต่ภาพรวมสิงห์บลูคมมิด ขุมกำลังความพร้อม พาเลสจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง พึ่งพาชองฟิลิปมาเตต้าเป็นหลัก แต่ขาดคามาดะและเอ็นเคเทีย ส่วนเชลซีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ข่าวดีคือโคพาเมอร์น่าจะฟิตทันลงตัวจริง ผนึกกำลังกับอเลฮันโดรกานาโชและชูเอาเปโดร ไม้กั้นเปิดมาเชลซีต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ ด้วยฟอร์มที่นิ่งกว่า และพาเลสในบ้านที่ฝากผีฝากไข้ไม่ได้ ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่วาง เชลซีมีดีแน่นอนครับ คู่ที่ สาม เมื่อเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ในเวลา สามทุ่มตรงครับ มาเริ่มกันที่อันดับตารางคะแนนล่าสุดกันก่อนครับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดปัจจุบันรั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง แข่งไป ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ตัดมาที่ทางฝั่งน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์กันบ้าง
สถานการณ์ดูจะไม่
สถานการณ์ดูจะไม่สู้ดีนะครับ
จมอยู่อันดับ
ตอนนี้จมอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง เบรนท์ฟอร์ดทำได้ดีกว่าชัดเจนครับ ชนะ สิบเอ็ด ครั้ง จากการเจอกัน ยี่สิบเอ็ด ครั้งหลังสุด แม้ต้นฤดูกาลจะพลาดท่าแพ้ฟอเรสต์มา หนึ่งต่อ สาม ก็ตามครับ ถ้าเราย้อนไปดูสถิติการพบกันต้องบอกว่าทางด่วนของเบรนท์ฟอร์ดเลยครับ จากการเจอกัน ยี่สิบเอ็ด ครั้งหลังสุด
เอาชนะ
เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ถึง สิบเอ็ด ครั้ง เสมอ สี่ และฟอเรสต์ชนะไป หก ครั้ง มาเช็คฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดกันหน่อยครับ
เก็บชัยชนะ
เบรนท์ฟอร์ดเก็บชัยชนะได้สาม
และแพ้ไป
และแพ้ไปสอง
เกมที่ผ่านมามี
เกมที่ผ่านมามีไฮไลท์สำคัญคือการถล่มเอเวอร์ตัน สี่ต่อ สอง และเปิดบ้านปราบซันเดอร์แลนด์ สองต่อ ศูนย์ ส่วนฟอเรสต์ของกุนซือคนใหม่อย่างอังเก้โปสเตโคกลูผลงาน ห้านัดหลังสุดอาการหนักครับ เสมอ สอง แพ้ สาม
คำว่าชนะ
ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น
เพิ่งไปแพ้
ล่าสุดเพิ่งไปแพ้บราก้าในบอลถ้วยยุโรปมา
ขยับ
ขยับมาดูความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นครับ
จะมาในระบบ
จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีเคเลเฮอร์เฝ้าเสา
แนวรับนำโดย
แนวรับนำโดยคอลลินส์กับอาเยอร์
ต้องลุ้น
แดนกลางต้องลุ้นเช็คฟิตจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
ส่วนแนวรุกนี่แหละ
ส่วนแนวรุกนี่แหละคือทีเด็ดครับ มีอีกอร์เตียโก้หน้าเป้าฟอร์มฮอตที่รอจบสกอร์ โดยมีดัมสการ์ดคอยปั้นเกมหลังกองหน้า ทางด้านฟอเรสก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน แต่ข่าวร้ายคือพวกเขาจะไม่มีกองหน้าตัวความหวังอย่างคริสวูดที่บาดเจ็บรวมถึงมูริโล
ตัวเก่ง
ประการหลังตัวเก่งที่ต้องรอเช็คฟิตความหวังเลยไปตกอยู่ที่กิฟส์ไวท์และฮัสซันโอดอยในการทำเกมรุก
แล้วล้า
ซึ่งดูแล้วล้ามาจากเกมยุโรปแน่นอนครับ มาดูไม้กั้นที่เปิดมาในวันนี้ครับ ไม้กั้นเปิดมาให้เบรนท์ฟอร์ดต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และมีแนวโน้มไหลไปถึง หนึ่ง ครับ ผมมองว่าผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดภายใต้การนำของเคธแอนดรูส์มีระบบการเล่นที่แน่นอนกว่าเยอะครับ อีกอร์เตียโก้กำลังมั่นใจสุดๆ เจอกับแนวรับฟอเรสต์ที่ล้าและมีช่องโหว่แบบนี้ ผมเชื่อว่าเจ้าบ้านพับสนามบุกแน่นอน ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่วางเบรนท์ฟอร์ดกินเต็มครึ่งหนึ่งก็ยังดี หรือใครใจถึงจะรอไม้กั้นหนึ่งลูกก็ลุ้นเม็ดสองได้เลย
ถึงคิวของซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่จะทำให้เอมิเรตสเตเดียมต้องลุกเป็นไฟ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ มาส่องตารางคะแนนกันก่อน
ฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอล
เจ้าบ้านอาร์เซนอล
ฤดูกาลนี้
ฤดูกาลนี้
ยังสูงลิบลิ่ว
ยังสูงลิบลิ่ว
รั้งตำแหน่งจ่าฝูง
รั้งตำแหน่งจ่าฝูงด้วยคะแนน ห้าสิบ
จากการลงแข่ง
จากการลงแข่ง ยี่สิบสองนัด
ชนะถึงสิบห้า
ชนะถึงสิบห้าและแพ้ไปแค่สอง
เสมอ เสมอ และแพ้ไปแค่สองนัดเท่านั้น ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของไมเคิลคาริกตอนนี้รั้งอันดับห้าของ
รั้งอันดับห้า มี สามสิบเก้าแต้ม
มี สามสิบเก้า
พวกเขาชนะ สิบเอ็ด
พวกเขาชนะสิบเอ็ด
เสมอหกเสมอ หก
แพ้แต่ถ้ามาดูสถิติการเจอ
นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก
หลังสุดในพรีเมียร์ลีก
ชนะไปถึง
อาร์เซนอลชนะไปถึง
และเสมอหนึ่ง
และเสมอ
โดยที่ยูไนเต็ดสะกด
โดยที่ยูไนเต็ดสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลย
นัดล่าสุดที่นี่
นัดล่าสุด
ปืนใหญ่ก็กดไป
ปืนใหญ่ก็กดไปสามต่อหนึ่งมาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด
ทั้งสองทีมมีผลงานที่ไร้
ทั้งสอง มีผลงานที่ไร้พ่ายเหมือนกัน
อาร์เซนอลสาม
ชนะ ชนะสอง
เสมอ
ส่วนแมนเชสเตอร์
ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก็ชนะสองมาเหมือนกัน
เสมอสองมาเหมือนกัน
ความต่างคือความมั่นใจความมั่นใจ
ครับ เพราะนัดล่าสุด
เพราะนัดล่าสุด
เพิ่งจะเปิด
ยูไนเต็ดเพิ่งจะเปิด
ต้อนแมนเชสเตอร์
ต้อนแมนเชส
เชสเตอร์ซิตี้มาสองต่อศูนย์
ในศึกดาร์บี้
มาดูมาดูขุมกำลังกันครับ
มาในระบบเก่ง
มาในระบบเก่ง
สี่ สาม
แผงหลังชุดเดิม
แผงหลังชุดเดิมที่แข็งแกร่ง
ซาลิบายืน
ซาลิบา
ยืนคู่กับ
แดนกลางมีซูบิ
แดนกลางมีซูบิเมนดี้
คอยคุมจังหวะให้โอเด
คอยคุมจังหวะให้โอเดกาและ
กาและ ส่วนหน้าเป้าตัว
ส่วนหน้าเป้าตัวใหม่
วิกเตอร์โยเคเรส
วิกเตอร์โยเคเรส
ว่าอันตรายทุกวินาที
ทุกวินาที
ส่วนยูไนเต็ด
ส่วนยูไนเต็ด
มาในระบบ สี่ สอง สาม
มีข่าวร้ายสำคัญ
มีข่าวร้ายสำคัญ
จะไม่มีมัทไทส์
จะไม่มี
มัทไทส์เดลิก
ทำให้แฮร์รี่แม็ก
ทำให้แฮร์รี่
ต้องลงมายืนคู่
ต้องลงมายืนคู่ลิซันโดร
ส่วนแดนหน้า
ส่วนแดนหน้า
เอมเบโม
ไบรอันเอมเบโมจะยืน
จะยืนค้ำ โดยมีบรูโน่
โดยมีบรูโน่
และดาวรุ่งแรง
และดาวรุ่งแรงอย่างแพทริก
จัก คอยป่วนด้านข้าง
คอยป่วนด้านข้าง
เกมนี้
สู้กันที่กลางสนาม
สู้กันที่กลางสนามแน่นอนครับ
มาดูไม้กั้นที่เปิดมาในวันนี้ครับ ไม้กั้นเปิดมาให้อาร์เซนอลวางอยู่ที่ หนึ่ง แม้ยูไนเต็ดจะกำลังคึก แต่การมาเยือนเอมิเรตส์ในช่วงที่อาร์เซนอลกำลังต้องการทุกแต้มเพื่อแชมป์มันยากเกินไปครับ ยิ่งยูไนเต็ดขาดเดลิกไป เจอกับความสดของโยเคเรสและซาก้า ผมมองว่าต้านลำบากครับ ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่ วางไปที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลเม็ดแรกมาแน่ ลุ้นเม็ดสองกินเต็มได้เลย วันนี้เราจะข้ามฝั่งไปที่กรุงโรม ประเทศอิตาลี กับศึกวัดใจในสังเวียน สตาดิโอโอลิมปิโก หมาป่า เอ เอส โรม่า เปิดบ้านปะทะปีศาจแดงดำ เอ ซี มิลาน ในเวลาตีสองสี่สิบห้า เริ่มกันที่ตารางคะแนน
เอ ซี มิลานผู้มาเยือน
เอ ซี มิลานผู้มาเยือน
ตอนนี้รั้งอันดับ
ตอนนี้รั้งอันดับสองของตาราง
ยี่สิบเอ็ด นัด
แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด
มี สี่สิบหก แต้ม
มี สี่สิบหก
ผลงานโคตรเขียว
ผลงานโคตรเขียว
ชนะ สิบสามเสมอเจ็ด
ชนะ และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว
เพียงแค่นัดเดียว
ตลอดทั้งฤดูกาล
ตลอดทั้งฤดูกาล
ตัดมาดูเจ้าบ้าน
โรม่า
เอ เอส อันดับ สี่ ของตาราง
อันดับ สี่ ของตาราง
ยี่สิบเอ็ด นัด
แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดเท่า
มี สี่สิบสอง แต้ม
มี สี่สิบสอง
แต่จุดที่ผมอยากให้ทุกคนดู
ผมอยากให้ทุกคนดูคือสถิติ
ชนะสิบสี่
ชนะ
สิบสี่แพ้เจ็ดครับ
ครับ มาส่อง head มาส่อง head to head กันหน่อย
เจ็ดนัดหลังสุดที่เจอกัน
นัดหลังสุดที่เจอกันในทุกรายการ
เป็นโรม่าที่เหนือกว่า
เป็นโรม่าที่เหนือกว่าชัดเจน
โดยเอาชนะไปได้ถึง
โดยเอาชนะไปได้ถึงสี่
มิลานชนะสอง
มิลานชนะ
และเสมอหนึ่งครับ
และเสมอหนึ่งครับ
ฟอร์มล่าสุด
โรม่า
สิบนัดหลังชนะหกแพ้สี่
สิบนัดหลัง ชนะหกแพ้สี่
ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์ครับ
ไม่มีแบ่ง
แต่จุดแข็งคือโอลิมปิโก
แต่จุดแข็งคือโอลิมปิโกสเตเดียม
ประการของจริง
ประการของ
พวกเขาชนะได้ถึง
พวกเขาชนะได้ถึง
นัดล่าสุด
จากสิบนัดล่าสุดในบ้าน
มิลานก็ไม่น้อยหน้า
มิลานก็ไม่น้อยหน้า
สิบนัดหลัง
สิบนัดหลังชนะห้า
ห้า เสมอสาม
เสมอสาม
แพ้สอง
แพ้สอง
มาดูมาดูความพร้อมก่อนลงสนาม
โรม่าของกุนซือดานิเอเล่
โรม่าของกุนซือดานิเอเล่เดรอส
เจอปัญหาใหญ่
เจอปัญหาใหญ่
จะไม่มีหน้าเป้า
คือจะไม่มีหน้าเป้าตัวเก่ง
อย่างอาร์เต็มดอฟ
รวมถึงเอลชาราวี
รวมถึงเอลชาราวีที่
วันนี้ต้องฝากความหวัง
วันนี้ต้องฝากความหวังไว้ที่ดอนเจลมาเลน
ยืนค้ำ
โดยมีคีย์แมนอย่าง
โดยมีคีย์แมนอย่างเปาโลดิบาลา
คอยรังสรรค์เกม
คอยรังสรรค์
ส่วนทางฝั่งมิลาน
ส่วนทางฝั่ง
มาในระบบสาม
มาในระบบสาม
สอง
สอง
ความน่ากลัวอยู่ที่
ความน่ากลัวอยู่ที่แผงกลาง
นำมาโดยจอมเก๋า
นำมาโดยจอมเก๋าอย่างลูก้า
ที่จะคอยคุมจังหวะ
ที่จะคอยคุมจังหวะ
อาดริยัง
ร่วมกับอาดริยังราบิโอ
ส่วนคู่กองหน้า
ส่วนคู่กองหน้าจาก
ทั้งคริสเตียนพูลิซิช
ทั้งคริสเตียน
และราฟาเอลเล
และราฟาเอลเล
ที่พร้อมจะใช้ความเร็ว
ที่พร้อมจะใช้ความเร็วฉีกแนวรับโรม่า
ได้ทุกเมื่อ
มาดูมาดูไม้กั้นที่เปิดมาในวันนี้ครับ ไม้กั้นเปิดมาให้โรม่าเปิดเบาๆที่ ศูนย์จุดสองห้า สะท้อนให้เห็นว่าทั้งสองทีมเป็นบอลระบบ เกมรับเหนียวแน่น เสียประตูน้อย และน่าจะเน้นความชัวร์เป็นหลักในเกมใหญ่แบบนี้ครับ แม้โรม่าจะเล่นในบ้านได้ดี และไม่เคยเสมอใคร แต่การขาดหน้าเป้าธรรมชาติอย่างดอฟบิก คือความเสียหายมหาศาลครับ เจอหน้ากับมิลานที่มีระเบียบวินัยเกมเยือนสูงลิ่ว แถมมีอาวุธหนักอย่างเลอาและความเก๋าของโมดริช ผมมองว่ามิลานจะคุมเกมได้ดีกว่า
ร้อยหลาหน้าเป้า ชี้ชัดไปที่คม วางไปที่มิลาน จะไม่มีทางกลับบ้านมือเปล่า และมีโอกาสบุกมาเบียดชนะได้มากกว่า
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับโปรแกรมคู่บอลเด็ดๆวันนี้ ขอย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าใครต้องการทรรศนะเพิ่มเติม ทักหลังบ้านมาได้เลยนะครับที่ แอท หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ